สวัสดีค่ะ นิ่มนะคะ คือพอดีเนี่ยช่วงนี้เราอยู่ในช่วงการแบบว่าควบคุมเรื่องของน้ำหนักด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนิ่มก็จะมีตัวช่วยตัวหนึ่งก็คือสำหรับในการควบคุมแคลอรี่ในร่างของเรานะคะ คราวนี้จริงๆแล้วเนี่ยนิ่มก็มีตั้งหลายแอปเลยนะคะที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยก็ได้ค่ะ มาดูใกล้ๆ จริงๆอ่ะถ้าเราดูใน Google นะคะ แล้วเราก็เข้าว่าคำนวณแคลอรี่พิมพ์ผิดเลย คำนวณแคลเนาะจริงๆมันก็จะมีหลายแอปขึ้นมาเยอะแยะหมดเลยอะค่ะ เนี่ยมีตั้งหลายแอปเลย เนี่ย คราวนี้ แล้วก็นิ่มก็ใช้อยู่หลายแอปเหมือนกัน เนี่ยค่ะ มีเยอะเลยตัวที่การคำนวณแคลอรี่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วที่นิ่มจะใช้ประจำเลยนะคะ และอยากจะแนะนำเลยก็คือแอป Body Key ค่ะ นี่นิ่มจะใช้แอปตัวนี้ นะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลของนิ่มเบื้องต้นนะคะ ช่วงที่นิ่มก่อนที่จะ เข้าสู่การลดน้ำหนักนิ่มก็จะอยู่ที่ 53.5 ค่ะ เนี่ยน้ำหนักเริ่มต้นของนิ่ม แล้วคราวนี้ในส่วนของนิ่มน่ะนิ่มลงทะเบียนแล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้แล้วเวลาเราจะใช้เราก็แค่กดบวกนะคะอย่างเช่นมื้อเช้าเนาะสมมุติว่าเราทานข้าวกล้องสุกเนี่ย1 ทัพพีใช่ไหมคะ เราก็ add เข้าไป อย่างนี้นะคะเราก็ add เข้าไปแล้วเมื่อเช้านิ่มทานไข่ต้มด้วยนะคะ1ฟองนิ่มก็ add เข้าไปค่ะ แล้วเผอิญว่านิ่มก็ มีปลาช่อนย่างด้วยนะคะ นิ่มจะเกือบครึ่งตัว ก็จะประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ พูดถึงเอาแต่เนื้อนะคะ แล้วก็นิ่มจะทานผักนี่นิ่มก็จะมา search ตรงนี้ค่ะ ผักกาดสดนี่ของนี่มันผักกาดแก้ว นะคะ ก็จะประมาณ1ทัพพีนิ่มก็ add เข้าไป เนี่ย ถ้าเป็นกรณีนี้ปุ๊บเนี่ยมื้อเช้าของนิ่มเนี่ยได้205กิโลแคลแล้ว แต่ว่าคราวนี้ถ้าเราข้างล่างนี่นะคะเขาก็จะมีมื้อบอกว่าเฉพาะมื้อเช้าเนี่ยได้เท่านี้เท่านี้เนาะคาร์โบไฮเดรตคุณได้เท่านี้ 17.8 กรัม โปรตีนได้ 15.5 กรัมค่ะ ไขมันได้ 8.2 กรัมจากมื้ออาหารที่เราเลือกเมื่อกี้ แล้ววันนี้นิ่มก็เลย ตัวนี้คือที่ใช้เป็นแล้วนะคะ นิ่มก็เลยจะมาแนะนำว่าถ้ากรณีเป็นระบบโทรศัพท์แบบ Android นะคะ เราจะโหลดแอปยังไง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ นะคะ เราจะเข้าไปที่ Play Store ตรงนี้นะคะ ไป Play Store ค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้เราก็จะมา search ค้นหาที่คำว่า Body Key ค่ะ Body Key นะคะ เนี่ยเราก็เข้าติดตั้งค่ะ เข้าติดตั้ง กดตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราโหลดแอปแล้วใช่ไหมคะ แอป Body Key ก็จะมาอยู่ที่เครื่องเราเลย ตรงนี้เราก็จะกดยืนยันตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะถามว่าอนุญาตให้ Body Key ถ่ายรูปแล้วบันทึกวิดีโอไหม เราก็บอกว่าอาจจะเฉพาะครั้งนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยเฉพาะครั้งนี้ก็อนุญาตไปนะคะ เข้าถึงประวัติอนุญาตค่ะ เนี่ยเราต้องลงทะเบียนก่อนค่ะ ว่าเบอร์โทรศัพท์อะไรของเรานะคะคราวนี้เราก็จะลงทะเบียนสำหรับ Body Key เนาะ อันแรกคำถามแรกคือเบอร์มือถือเนาะ เราก็จะเป็น 095 456 9502 เบอร์มือถือที่เราใช้นี่แหละค่ะ รหัสผ่าน 4 ตัวอักษรเนาะ อันนี้นิ่มก็จะใช้ตัวง่ายหน่อย A B C D เพราะว่าเวลานั้นเราจะได้จำได้ค่ะ อีเมลที่เราใช้นะคะ @gmail @hotmail เครื่องนี้จะเป็น hotmail hotmail.com com ค่ะ คราวนี้ชื่อที่เราจะใช้ในการแสดงนะคะ mail.com ค่ะ ชื่อที่เราใช้แสดง ถัดไป ก็จะเป็นของนิ่มเนี่ยจะเป็น มองเห็นไหมคะ เชฟแม่นิ่ม ถ้าเครื่องนี้ เรียบร้อยค่ะ ประเทศเราก็ใส่ตามประเทศจริงที่เราอยู่เนาะ แล้วก็ได้รับและยอมรับนะคะ ได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขการใช้งานนะคะ เราก็จะกดถัดไปค่ะ ตรงนี้จะเป็น อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงเนาะ วันเดือนปีเกิดของเราค่ะ อันนี้ของนี่วันที่ 11 02 อันนี้ปีคริสต์ศักราชใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาลบอย่างเช่นนิ่มเกิดมองเห็นไหมคะ ของนิ่มหมายถ้าเกิด 2525 เนาะ นิ่มก็ลบ 543 นิ่มก็จะอยู่ประมาณ 1982 นี่ก็มาใส่ 1982 1982 แล้วก็กดถัดไปค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนสูงของเราค่ะ เหมือนแอปเขาจะมีการพัฒนาขึ้นนะคะนี่เพราะว่าตอนที่เคยสมัครเครื่องตัวนี้จะไม่ใช้งานง่ายขนาดนี้ค่ะเอาน้ำหนักปัจจุบันเราอยู่ที่51ค่ะ51แล้วก็กดถัดไปค่ะMaster Code ด้วยรหัสหลักของคุณคุณสามารถทำการประเมิน Body Key เสร็จสิ้นเพื่อรับคำแนะนำตรงนี้ถ้าเราไม่ทราบนะคะเราก็กดถัดไปได้เลยนะคะ เพราะมีเสียงข้างๆบอกกดถัดไปได้เลย ตัวนี้เราไม่มีรหัสประจำตัวนะคะแล้วก็ไม่มีรหัสผ่านเราก็กดข้ามไปเลยค่ะเสร็จสิ้นเดี๋ยวมาลงที่หลังได้นะคะ อันนี้กำลังถ่ายโอนข้อมูลค่ะแล้วก็กิจกรรมตอนนี้จะใช้เวลา7นาทีนะคะแล้วก็เราก็ปล่อยให้เครื่องทำงานเสร็จค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วกดเริ่มใช้งานค่ะตัวนี้ อันนี้เราไม่มีใช่ไหมคะหากต้องการเชื่อมต่ออุปกรณ์ InBody ก็แต่ที่นี่เราไม่มีเราก็ถัดไปเลยค่ะทดสอบ InBody Test ตัวนี้เราก็ถัดไปก่อนเนาะเป้าหมายเป้าหมายสมมุติว่าเราอยากจะให้ได้ถ้าของนิ่มก็จะเป็น แต่ที่นี่นะคะอย่างเช่นนิ่มบอกว่าอยากจะได้45ถ้ามันแตะไม่ได้นิ่มไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาลงที่หลังให้ได้รับคำแนะนำค่ะอันนี้เราก็ถัดไปค่ะภารกิจประจำวันเสร็จสิ้นค่ะ อันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การลดน้ำหนักจาก Body Key ค่ะถึงเวลาปลดล็อกสู่คนคนใหม่เราก็กดเริ่มใช้งานค่ะอันนี้เราก็กดอนุญาตเนาะ ยินดีด้วยคุณทำภารกิจสำเร็จแล้วนี่นะคะ ตรงนี้นะคะ1คีย์1คีย์เราได้ โอเคค่ะภารกิจประจำวัน กดไว้เลย อันนี้น่าจะเป็นว่าถ้าเราเดินได้ครบเหมือน9เนี่ยเราก็จะได้1คีย์อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็กดรับนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ภารกิจสำเร็จแล้วกดตกลง ค่ะนี่กดปิดไปนะคะ อันนี้ อ้าวยังกลับมาหน้านี้อยู่ ตรงนี้ไหมคะ อันนี้ตรงนี้เนาะเนี่ยค่ะเราก็จะเข้ามาสู่หน้า Body Key ปกติตรงนี้แล้วเราก็จะเข้ากดตรงนี้ค่ะ นี่ที่นิ่มทำเครื่องของนิ่มเนาะอันนี้จะเป็นหน้าตาเหมือนกันเลยเดี๋ยวให้ดู ที่นิ่มทำให้ดูนะ เหมือนกันเลยค่ะนิ่มของนิ่ม Body Key ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็น ระบบ iOS ก็เหมือนกันค่ะพอเราเข้ามาถึงหน้านี้เนี่ย อันนี้ที่เราสมัครใหม่เมื่อกี้นะคะ สมัครใหม่เมื่อกี้นี่เองแล้วก็เวลาเราอยากจะลงมื้ออาหารค่ะทำตรงนี้เลยฉันไม่ได้ทานอาหารเช้าเนี่ยสมมติของนิ่มเนาะโอ้ยมีกบดิบด้วยค่ะ <laughs> เราก็ใส่มื้ออาหารตามจริงเช่นตอนเช้าเนี่ยนิ่ม กินข้าวกล้อง ข้าวกล้อง อันนี้เราใส่ตามจริงนะคะ ข้าวกล้องของนิ่มข้าวกล้องสุกค่ะ ของนิ่มทานอยู่1ทัพพีเนาะเขาก็จะบอกหมดเลยว่าแคลอรี่คุณเนี่ยใน1ทัพพีนะคุณจะได้อยู่78กิโลแคลคาร์โบไฮเดรตคุณได้ 16.3 โปรตีน 1.5 กรัมไขมันแฝงนะคะ 0.8 กรัมเนี่ยเราก็จะกดเพิ่มเข้าไปถ้าเกิด ของเราเนี่ยทาน2ทัพพีเราก็ใส่ตามจริงค่ะ2ทัพพีแล้วคราวนี้เราไม่ได้กินแต่ข้าวกล้องเดียวใช่ไหมคะเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปอย่างเช่นเมื่อเช้านิ่มก็กินปลาดุกย่าง นิ่มก็จะลงว่าปลาดุกย่าง น่า อ้าวไม่พบเพราะว่าพิมพ์ผิดค่ะไม่ใช่อะไร ไม่ค่อยถนัดระบบตัวนี้ด้วยค่ะถนัดแต่ระบบ iOS มากกว่านี่ค่ะปลาดุกย่าง เหมือนกันค่ะ ของนิ่มครึ่งตัวก็ตีเฉลี่ยประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะ เนี่ยมันจะได้แคลอรี่77กิโลแคลค่ะคาร์โบไฮเดรตตามนี้โปรตีนตามนี้นะคะเราก็กดเพิ่ม แล้วนิ่มก็ทานผักด้วยเมื่อเช้า ก็จะมีผักกาดสด ผักกาดแก้วนะคะ นี่ ผักกาดแก้วตัวนี้ค่ะนิ่มทานมา1ทัพพีค่ะ ให้อันนี้นิดเดียวเองนะคะ6กิโลแคลผักตระกูลใบมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ 0.8 กรัมโปรตีนให้ 0.5 กรัมแล้วก็มีไขมันแฝงด้วย 0.1 กรัมเพราะฉะนั้นผักก็ยังมีไขมันแฝงเหมือนเดิมนะคะ แล้วเวลาเราคำนวณมามันจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ มื้อเที่ยงค่ะมื้อเที่ยงกินก๋วยเตี๋ยวค่ะเราก็พิมพ์เข้าไป ขอโทษนะคะเราพิมพ์ก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เนาะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เนี่ยวิธีใช้ นิ่มจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่สับค่ะของนิ่ม ก๋วยเตี๋ยวไก่สับของนิ่มอยู่ที่1จานนะคะแต่ว่าจริงๆนิ่มทานอยู่3ใน4ของจานค่ะนิ่มก็จะเอาตามจริง ก็จะตามนี้เลยว่าเนี่ยก๋วยเตี๋ยวไก่สับของนิ่มนะ275กิโลแคลค่ะทั้งหมด อันนี้จะเป็นน้ำหนักนะคะว่าถ้า3ใน4จานเนี่ย ยังไม่เต็มจานดีนักเนี่ยมันจะหนักอยู่ 337.5 กรัมแคลอรี่ทั้งจานนี้เลยอ่ะได้275กิโลแคลแล้วเขาจะแยกออกมาให้อีกค่ะว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ย 40.7 กรัมนะโปรตีน 9.5 กรัมไขมัน 8.4 กรัมค่ะตัวนี้เนี่ยใน1จานว่าเราได้รับอะไรบ้างเนี่ยค่ะมื้อเที่ยงอ่ะนิ่มทานแต่ตรงนี้ค่ะ น้ำหวานอะไรนิ่มก็ทานเป็นน้ำเปล่าน้ำเปล่าเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของกิโลแคลอยู่แล้วนะคะเขาก็จะมาอยู่ช่องนี้ค่ะอาหารกลางวันมื้อเย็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 นเนี่ยถ้าอย่างเช่นเมื่อวานนิ่มรู้สึกนิ่มจะกินเกาเหลานะคะ เกาเหลาหมูค่ะ เกาเหลาหมูตึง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  1ชามเลยค่ะ หนักอยู่ 350 กรัม แคลอรี่ทั้งหมด 260 กิโลแคลค่ะ ถ้านิ่มอยากจะบอกเทคนิคนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมทำเองเนี่ย เราจะรู้เลยว่าน้ำหนักเท่าไหร่เราจะเอาไปชั่ง แต่ชั่งเล็กๆก่อน แต่ส่วนใหญ่อะเวลานิ่มไปซื้อกินนิ่มก็ไม่ได้ชั่งหรอกนะคะ นิ่มก็จะเอากะโดยประมาณตามนี้ค่ะ แต่ถ้านิ่มมองแล้วว่าในถ้วยที่นิ่มทานไม่ถึง 310 กรัม นิ่มก็ค่อยลดอัตราส่วนลงตามความเป็นจริงที่นิ่มทาน แต่ว่านิ่มทานเกาเหลาหมูเท่านี้จริงๆค่ะ เห็นไหมคะ มีไขมันแฝงด้วยตั้ง 16.5 กรัม ซึ่งก็ต้องมากับกลุ่มของเนื้อสัตว์อยู่แล้วกลุ่มนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดเกาเหลาตัวนั้นเนี่ยใส่พวกเครื่องในของสัตว์นะคะ มันก็จะมีไขมันแฝงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ คราวนี้ อันนี้เกาเหลาหมูค่ะ ก็กดเพิ่มเข้าไปแล้วนิ่มมีข้าวสวยด้วยค่ะ มื้อเย็นนิ่มทานข้าวสวยค่ะ นี่ไม่ได้ทานข้าวกล้องนะ อยู่ที่ร้านเขาไม่มีขายอะค่ะ เนี่ยถ้าร้านไหนอยากเอามาทำขายน่าจะ ไม่พบอาหารเดี๋ยวนะคะ ข้าว คราวนี้นิ่มก็จะหาพิมพ์คำว่าข้าว แล้วก็นิ่มเอาข้าวเปล่านะคะเนี่ยใน1ทัพพีนิ่มทานแค่1ทัพพีนะคะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมทานมากกว่านี้อย่างเช่น โอ้ ฉันกินอยู่ตั้ง2ทัพพีเลย ก็ตามจริงนะคะ ใน2ทัพพีได้100กรัมค่ะ ทั้งหมดน้ำหนักนะคะ แคลอรี่ 146 กิโลแคลค่ะ คาร์บนะคะ 33.4 อันนี้ถ้าเป็นข้าวเปล่าข้าวสวยเนี่ยจะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเลยนะคะ แล้วก็โปรตีน 2.6 กรัม ไขมัน 0.4 กรัมค่ะ ตัวนี้เราเพิ่มเข้าไป ตึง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  snack ของว่างนี่ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนวณกิโลแคลค่ะ เป้าหมายจริงๆของผู้หญิงอ่ะมันก็จะไม่เกิน 1,200 เนาะต่อ 1 วัน แต่ว่าแคลอรี่รวมเนี่ยของเราเนี่ยจะให้ไม่เกิน 800 กิโลแคล ของนิ่มก็เกินมาอยู่ 42 กิโลแคลค่ะ อันนี้แหละค่ะ ใช้งานง่ายๆ แล้วเขาก็จะไปอยู่ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาบอกของเราว่าวันนี้นะคะ วันนี้เราทานเนี่ยได้ประมาณนี้ แค่นี้เองค่ะ ใช้งานง่ายไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือว่าเป็นระบบ Android นะคะ เราจะใช้ตัวไหนก็ใช้งานง่ายทั้งคู่อะค่ะ แล้วก็นิ่มขอแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าง่ายจริงๆ แล้วก็สะดวกจริงๆ แล้วเราจะได้รู้ด้วยว่าที่เราทานเนี่ยมันมีไขมันแฝงหรือเปล่า แล้วเราได้โปรตีนได้คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ วันนี้นิ่มไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ